มูฮัมหมัดคนนี้พี่น้องครับต้องการจะย้ายประเทศของเขา ก็เรียกว่าได้ ซาอุดี vision ปี 2030 คือ vision คือผู้ใดว่าทำให้ประเทศซาอุดีอาระเบียตอนนี้ เป็นผู้นำของบรรดาชาติอาหรับทั้งหมด พี่น้องครับซึ่งมาเป็นจุดนี้พี่น้องครับก็เชิญ ท่านนายกของเราคือท่านประยุทธ์ พี่น้องคือไปพบปะเยี่ยมเยียนและก็ไปฟื้นฟูความสัมพันธ์ดังที่เรารู้ในข่าว ก็เลยคนไทยโดยเฉพาะคนมุสลิมถึงผมคนหนึ่งพี่น้องครับ และก็พี่น้องหลายคนเลยที่เขามีความรู้สึกดีใจ คือดีใจมากเลยพี่น้อง จากที่ว่าเราไปฮัจญ์ลำบาก จากที่ว่า2 ปีเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องโควิดที่มีปัญหา คนคาดฮัจญ์มา2 ปีคนไหนว่าเครื่องบินเดินไม่ได้ ตอนนี้ก็คือโควิดกำลังจะหมด รอให้ประเทศซาอุดีอาระเบียกับเมืองไทยขึ้นมา พี่น้องครับมาจับมือถือแขนกันและเปิดโอกาสให้กับคนไม่ใช่ว่าเฉพาะในเรื่องฮัจญ์อย่างเดียว คนที่ไปทำงานคนในภาคใต้คนอีสานคนกรุงเทพทุกภาคของเมืองไทยพี่น้องครับสามารถที่จะไปลงทะเบียนไปทำงานเพราะเขาต้องการคนทำงานเป็นล้านๆคนพี่น้อง เขามีหลายๆอย่างในประเทศซาอุดิอาระเบียนี่คือที่จะให้เป็น vision ของผู้นำในชาติประเทศอาหรับพี่น้องครับ ก็เลยต้องการตรงนี้จนเฉพาะแรงงานนี่ก็มีความเชื่อมั่นว่าแรงงานไทยนี้ เป็นแรงงานที่มีฝีมือเป็นแรงงานที่สามารถไปได้ทั่วโลก ตรงนี้พี่น้องครับตรงนี้เป็นของดีให้กับคนที่ มุสลิมหรือว่าไม่ใช่มุสลิมทั้งหมดไปได้ทั้งประเทศเลยคือไปทำงานแต่ก็ไปลงทะเบียนได้ตามที่ผมได้เข้ามาพี่น้องครับซึ่งนี้ถือว่าโอกาสตรงนี้เป็นของดีให้กับคนในเมืองไทยเป็นของดีให้กับคนที่เป็นมุสลิม เป็นอย่างมากเลยซึ่งเราที่ไปฮัจญ์ต่อไปเนี่ยโดยเฉพาะโครงการนี้ดังที่อาจารย์ดาวีก็บอก คือจะไปฮัจญ์ตัวนี้คือหลังจากนี้ก็คือมีความรู้สึกง่ายขึ้น คือคล่องตัวขึ้น คือบอกนะว่าสายการบินนี่ก็เริ่มเปิดตั้งแต่วันนี้พี่น้องครับตั้งแต่วันนี้หรือว่าตั้งแต่นายกกลับมานี่คือมีความรู้สึกว่า ก็เริ่มเปิด ตัวละเที่ยวตัวละเที่ยวนี่คือ เป็นระดับขั้นของ ในฤดูฮัจญ์หรือว่าฤดูธรรมดานี่คือดีขึ้นกว่าเดิมเป็นได้ไล่เท้าเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรี ท่านประยุทธ์จันทร์โอชาก็ขอบคุณ อาจารย์เสกสกลพี่น้องครับและก็ขอบคุณอาจารย์ ดร.อานนท์พี่น้องครับที่เป็นชั้นมาและก็ขอบคุณพี่ทวีและก็มาถึงพวกเราในปัจจุบันสร้างที่คนนี้ทำให้เรามีความรู้สึกจากที่ว่ากลุ่มวิสาหกิจตรงนี้สามารถที่จะบอก กับพี่น้องชาวโลกได้ว่าเราซึ่งแม้เราจะอยู่ห่างไกลกับท่านรัฐบาลกับท่านนายกกับท่านอานนท์แต่ว่าคนเชื่อมสัมพันธ์ของเรามีคือการจันทวี เราสามารถที่จะบอกได้ว่านี่คือสิ่งที่น่าประทับใจสิ่งที่ดีซึ่งจากที่ว่า2 ปีพี่น้องกับที่เราพยายามเรื่องทะเบียนมาและก็ได้จำได้ ที่ว่าในเรื่องของเป็ดซาอุ สกุลซีธนาคารเนี่ยตอนแรกที่ว่า มีปัญหานั่นคือ30กว่าปีพี่น้องกับ32ปีรู้สึกว่า ซึ่งตอนนี้นั้นลูกชายของกษัตริย์ซัลมาน นี่คนไม่นี่คือมุฮัมมัดบินซัลมานนี่ ความเป็นจริงเงินสกุลของเขา40กว่าคนลูกของเขา คือซัลมานกษัตริย์ซัลมานนี่จะให้กับ พี่น้องนั่นคือตามในรัฐายาของเขาแต่ว่ากษัตริย์ซัลมานให้ลูกซึ่งเป็นล้านของ40กว่าคน ตอนแรกลอยเล็งเห็นว่าอับดุลมุฮัมมัดบินซัลมานคนนี้ล้านคนนี้พี่น้องครับคือเป็นคนรุ่นใบ